สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลำไยเพิ่งเลิกงานนะคะ เลิกงานมาถึงบ้านปุ๊บก็มาหาน้องหมาเลยนะคะ นอนรอแม่ <laughs> น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ดูสิ กินนมอิ่มแล้วนะคะ อืม เขาเล่นกัน เล่นด้วยกันนะคะลูกนะ โตไวๆนะ รักกันรักกันนะคะ คิดถึงหมาน้อยมากเลยค่ะทุกคนวันนี้ นั่งทำงานไปก็คิดถึงหมาน้อยไปนะคะวันนี้ ได้ยินเสียงกบเสียงเขียด ฝนตกเหมือนเดิมนะคะ ตอนช่วงเย็นๆมีฝนตกค่ะทุกคน เพิ่งหยุด จ๊ะเอ๋ <laughs> เล่นกันเหรอคะ ตัวสีดำ มาลูกมาเล่นกับเพื่อนเด้อ เล่นกับเพื่อนนะ เล่นกับเพื่อนนะคะ อ่ะ อึ๊บ อืม ไปเล่นกับเพื่อนนะ อืม เริ่มโตแล้วนะคะ เริ่มโตแล้วนะครับ วันนี้ไม่งอแงแล้วนะ <laughs> วันนี้ไม่งอแงแล้ว ดูสิได้ที่นอนดีเลย คือวันนี้ปล่อยเขาให้เขาเล่นตามอัธยาศัยนะคะ เริ่มคันแล้วเหรอครับ?
อืม เอ้า ตกลงแล้ว อืม อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ นอน สองตัวนอน เพื่อนๆนอนกันหมดแล้วลูกดึกแล้วนะ ตอนไหนจะนอน อีกตัวหนึ่งไปไหนนะอีกตัวหนึ่ง หืม พ่อหนูไปไหนคะน่ะไปกวนเพื่อนแล้ว อืม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋สุดหล่อ หืม สุดหล่อ อ้าวมันทำไมวันนี้สุดหล่อมอมแมมจังเลย หืม อะไรอ่ะ โกรธแล้วเหรอ นี่ทำไมโกรธแล้วอ่ะฮะ โกรธทำไม โกรธแม่ทำไมคะ วันนี้ให้เขาแบบว่านอนข้างนอกแบบว่า นอนข้างนอกโซฟานะคะ เอานี่เอาโซฟามากั้น ก็คือจะกั้นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือข้างในแต่ก่อนเขาจะอยู่ข้างในตรงนั้นใช่ไหมคะ ก็เลยให้เขามาอยู่ข้างนอกนี่เลย นะคะ ตอนนี้เริ่มปล่อยแล้ว เริ่มปล่อยให้เขาแบบตามอัธยาศัยให้เขาได้ไป ข้างนอกไปขี้ไปเยี่ยวนะคะ เขาจะได้ไม่ต้องอึดอัด เพราะเขารู้จักบ้านเขาแล้วค่ะ จำบ้านตัวเองได้แล้ว พอเล่นก็เดินเล่นอยู่บริเวณนี้แหละค่ะ เดินอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ ก็ไม่ได้ไปไกลนะคะ <coughs> โอ้ย ขออภัยค่ะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว โอเค ครบหกตัวแล้ว ดูสิ โซฟาขาดนะคะ เขาก็มาเล่นแถวนี้ เวลาเขาขี้เขาเยี่ยวเขาก็จะได้ไปขี้เยี่ยวตรง ตรงหญ้าตรงอะไรนะคะ ตอนแรกก็กลัวเขาแบบ นี่เนาะ ก็เลยไม่ได้ปล่อยเขา ก็ขังเขาไว้ตรง ตรงโซฟาตรงนู้นนะคะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็แวะมาทักทายนะคะ แล้วก็มาอัปเดตนะคะ ลูกหมาเนาะ ช่วงนี้ก็จะอัปเดตทุกวันเลยนะคะ จะอัปเดตทุกวันเลย ลูกหมาเนาะ เก็บไว้ดูด้วยค่ะ เวลาเขาโตมาเราก็จะได้เก็บดูว่า อ๋อ ตอนนี้ เขาเป็นเบบี นะคะ อืม อ่า มากัดรองเท้า กัดรองเท้าแม่แล้ว อ่า เริ่มกัดได้แล้วนะคะเนี่ย นะ มากัดเท้าแม่แล้ว อ่ะ ดูดิ กัดทำไมล่ะลูก กางเกงแม่นะ กางเกงทำงานแม่นะลูก อ๋อ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ได้ยินเสียงกบเขียด ดูสองตัวนี้ อยู่กับหมานะคะ อยู่กับลูกหมาน้อยนี่มีความสุขนะคะทุกคน เวลาเราเลิกงานมา แล้วก็มาเล่นนะคะ กับลูกหมา แล้วก็เออ มีความสุข นะคะ กับการเลี้ยงหมาเนาะ แล้วเขากินอิ่ม วันนี้ให้เขากินข้าว ข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มกับน้ำนะคะ คือทำให้มันเป็นเหลวๆอะค่ะ เขาก็กินได้นะคะ วันนี้พ่อเขาซื้อขนมปังมาสามแถว เดี๋ยวค่อยกินตอนเช้า นะคะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับลำไยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เอาไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย